สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่ในเกมFriday Night Bloxxin' นะฮะอยู่ใน Roblox นั่นแหละนะฮะ วันนี้นะเกมนี้มันอัปเดตนะครับนะ อัปเดตแบบเยอะมากนะฮะ เป็นอัปเดตที่โคตรใหญ่นะฮะมี 60 อัปเดต mod กันเลยทีเดียว เพราะไงคือมีมากกว่า 40 mod เลยนะที่อัปเดต นี่ครับผมนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี mod อะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวไปดูในเวทีแล้วกันเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันที่เพิ่มมานะครับ โคตรเยอะนะครับ ถ้านะครับมีเพียบเลยนะครับซื้อน่าจะซื้อหมดไม่ได้นะครับ พอต้องเก็บไว้ แต่ผมชอบท่านี้สิแล้วนะครับ ท่านี้นะครับ1เหรียญเท่านั้นนะครับ1บาทนะครับผมนะ ท่านี้ยืนนิ่งๆเลยฮะดูฮะยืนนิ่งๆครับผม ปกติท่าอื่นๆมันจะมีการขยับนะฮะ ท่านี้ครับไม่มีอะไรเลยฮะยืนนิ่งครับผมนะท่าก็เพิ่มมาเยอะนะครับ เยอะแบบโคตรเยอะนะครับ มีท่าบุ๊กนะครับท่านะฮะทิวนะครับก็เยอะอยู่นะครับ หลายท่านะฮะก็เยอะพอสมควรนะ นี่ฮะมี crying boyfriend นะครับ นี่มี BF ไม่ใช่ Sonic ใส่ชุดนี้นะครับ เท่ไปอีกแบบนี้ฮะ มีท่าโคตรเยอะนะครับ เลือกไม่ถูกเลยฮะ บอกเลย มีท่าเกสที่ผมซื้อไปด้วยนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ท่านี้แล้วกันนะ มันจะได้สบายตานะครับ โอเค อัปเดตนี้บอกเลยว่ามี mod เก่าๆกลับมาด้วย mod 1นะครับ โอเคนะครับ มาดูว่าจะเป็นmod อะไรนะ โอเคนะครับ ก็มาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ หน้าเลือกเพลงนะฮะ ก็มีเพลง mod ใหม่ๆ ดูดิโคตรเยอะกับ40กว่า mod นะฮะ mod โคตรเยอะนะผมนะ เพียบเลยนะฮะ มีสกายกลับมานะครับผมนะ เฮ้ยสกายเพิ่งมามีในนี้แหละนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเล่นสกายกันนะครับ แล้วก็มีหลาย mod เลยนะฮะที่อัปเดตเพียบนะครับผมจะไม่ได้ที่อัปเดตแล้วกัน จะเล่นส่วนที่แบบมันเพิ่มมาใหม่จริงๆนะ สัก5 mod ละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสกายกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง
3, 2, 1, go!
ท่านี้คือยืนนิ่งๆเลยฮะท่าโคตรนิ่งโคตรสุดนะฮะ สกายมีใน Friday Night Bloxxin' นะครับผมเพลงยังมันเหมือนเดิมนะ ท่านี้ไม่ได้บั๊กไม่แต่อย่างใดนะครับ เป็นการตั้งใจของคนทำนะครับท่านี้นิ่งๆมากนะครับ เป็นอัปเดตที่เพิ่มมาเกือบ40 mod นะครับ เพลงนี้มันเหมือนเดิมฮะสกาย เดี๋ยวจะบอกเพลงเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมอัด Bloxxin อัปเดตนะ ผมไม่เคยอัดมาก่อนเลย เพลงยังหนุกเหมือนเดิมนะ สนุกเหมือนเดิม โห ยากเท่านั้น โอเค นะครับชนะนะครับผม ได้ S นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูเพลงที่2กันนะว่าจะเป็น mod อะไรนะโอเคนะสำหรับ mod ที่2นะ นี่เลย Friday Night นะครับ1ปี มี Accelerant นะครับผม หลายเพลงมากนะครับ เดี๋ยวมาเล่น Accelerant ดูดิ มันจะเป็นยังไง ฝั่งนู้นมีโน้ตกระสุน เสียงกระสุนโคตรดังอะ เพลงแฮงนะครับ Accelerant เพลงมันวะ BGF นะครับ เสียง BGF เลยเมื่อกี้ มีหนึ่งไปละ บอกแล้วว่ามีเพลงหนึ่งนำเสนอด้วยนะครับบอกเลยเพลงสุดท้ายไฮไลท์แน่นอน จบไปแล้วนะฮะ Accelerant เพลงก็ใช้ได้นะ สนุกดี นะครับ ก็มอดที่เราเคยเล่นกันไปนะครับผม โอเค ได้ S นะ ได้ S นะครับผม โอเคไปดูเพลงต่อไปนะว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ เพลงที่3โอเคนะ เพลงที่3นี่เลย Retro นะครับ Retro Passim แล้วกัน แล้วไหนคือ Retro Passim อันนี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
3, 2, 1, go!
ไม่ใช่อีกเวอร์ชันหนึ่งโอเค ไม่เป็นไร เป็น hard พอนะครับ Insane มันยาก มันมีโน้ตไอ้นั่นด้วยไงนะครับ background แบบว่า สวยมาก ฟูโกโบอยู่ ผมให้บอร์ดใช้ท่าเดียวกันได้นะครับ จะได้ยินนิ่งๆนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหานะ มีปัญหาแล้วมันแบบ มีปัญหาแบบว่าถ้าขยับอะไรเราเผลอไปมองท่านะครับผมแล้วมันจะทำให้เราพลาด กับดีนี้มันช่วยปัญหาได้ไหมไอ้ท่าเนี่ยช่วยปัญหาให้เราแบบ ใช้ท่าแล้วมันดูสบายตาขึ้นนะครับมองโน้ตที่มีสมาธิมากขึ้น ผมว่าช่วยได้ดีเลย สำหรับผม1 บาทถือว่าคุ้ม โอ้ คนทำคนเยอะดูดิดูชื่อมันทำฮอตเอสโทปัสซึมไมเลโทวสเปเตอร์เด็ นะครับ ชื่อคนทำคนเยอะ ยากกว่านะโน้ต ยากอยู่ยากอยู่ นี่แค่ hard เองนะ ไม่อยากจะนึกสภาพ expert กับ insane เลยนะ โอเคนะครับเพลงต่อไปนะ โอเคนะเพลงต่อไปน่าจะเพลงที่4มั้ง นะครับ any percent แล้วกัน นะครับ ไม่รู้เพลงอะไรเหมือนกัน
3, 2, 1, go!
โอเคโหลด เพลงมาริโอว่ะ เพลงมาริโอนะฮะ any percent เพลงหน้าสะพายแน่นอนนะครับเพลงหน้านี่คือแบบ เพลงอัน อภิมหานรกเลยบอกไปเลย มาริโอนี่ก็ตึงเหมือนกันนะ mod เนี่ย any percent นะครับเป็น demo อยู่ ตอนนี้มีเพลงเดียวนะครับผม เพลงตึงมากเสียงมาริโอ อันนี้เป็นมาริโอ64นะครับผม โอ้โห ลูกศร โอเค นะครับ full combo นะครับผม มาถึงไฮไลท์ของวันนี้แล้วนะครับ นี่แหละฮะ Camellia Music นะครับ มีเพลง Hello BM นะครับ BPM 2021 นะครับผมว่า แต่เขียนว่า easy นะครับ ซึ่งผมไว้ใจไม่ได้เลยเนาะมัน easy จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
3, 2, 1,
มา Hello นะครับ BPM 2021 PE เอาวะ โอ้ฮัลโหล โอ้ my gosh อัปเดตเพลงที่ตึงมาก เสียดายไม่มีฮัลโหล2022เข้ามา โนนเฮียเลยเนี่ย เพลงบ้าเลยเนี่ย ฮัลโหล BPM นะครับ easy นะฮะแต่ฉาดไม่ easy นะครับไม่ easy เลย นะครับ โอเค นะครับก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดต Friday Night Bloxxin' นะชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ bye